ทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel Hero Channel.
สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ในรายการข่าวความดีนะครี
Hero Channel ค่ะ ข่าวความด
ับมา เริ่มต้นนะฮะเราขอพูดเรื่องนี้กันก่อนนะครับกับตัดข่าวเล่าความดีครับเป็นอย่างไรฮะ
ค่ะ กับการตัดข่าวเล่าความดีตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าหนังสือพิมพ์ที่พี่เก่งถือมามีช่องโหว่ๆด้วย
ใช่ครับเพราะว่าถูกตัดเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ ข่าวที่ถูกตัดออกมานะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ เห็นว่าเป็นเรื่องราวของการทำความดี ไม่ว่าจะเป็นคนเกี่ยวกับตัวบุคคลนะคะ เป็นองค์กร เป็นทำความดีเกี่ยวกับสถานที่หรือเกี่ยวกับสัตว์ก็ได้ ส่งมาหาเราค่ะ ตัดแล้วก็ส่งมาได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ก็จะกลายมาเป็นกระดานข่าวความดีแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเราขอเชิญชวนนะครับท่านที่นะครับอ่านหนังสือพิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ส่วนท้องถิ่นหรือว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ส่วนกลางนะครับรวมถึงนิตยสารต่างๆด้วยนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันคัดข่าวดีๆมานะครับมาพร้อมแล้ว
ค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ มาดูที่
นะครับ ที่นี่เราจะรวบรวมเรื่องราวข่าวดีๆมาฝากกันนะครับไปดูว่าคนดีเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมาย
เรื่องราว
ไปกันที่เว็บไซต์ฮะกระปุก .com นะครับที่นี่ก็โอ้โหเป็นแหล่งรวมข่าวดีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าชื่นชม2เด็กชายยอดกตัญญูตะเวนชกมวยช่วยครอบครัว
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะ
2เด็กชายยอดกตัญญูครับต่อยมวยช่วยครอบครัวครับยอมเจ็บตัวหวังเพียงหาเงินช่วยพ่อแม่และดูแลยายที่กำลังป่วยสุดยอดมาก เมื่อวันที่1ตุลาคมครับผู้สื่อข่าวจากข่าวสดฮะ
ค่ะ
ข่าวสดรายงานแล้วก็ทางกระปุก .com ก็นำมาโพสต์ให้อีกนะครับ
ขอบคุณแหล่งข่าวด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวข่าวสดรายงานว่าที่หมู่บ้านหนองใหญ่ตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองมีเด็กชายยอดกตัญญู2คนชื่อเด็กชายปรีดาสำโรงอายุ13ปีและเด็กชายบุญส่งสำโรงครับเป็นพี่น้องกันฮะ
ค่ะ
12ปีคนนี้เป็นน้อง
ค่ะ
สองพี่น้องที่ตระเวนขึ้นชกมวยเพื่อหาเงินมาจุนเจือฐานะของทางครอบครัวตั้งแต่อยู่ป.1 ฮะชกกันมาตั้งแต่ป.1
ค่ะ
เลยโดยมีนายสมพรสำโรงนะครับผู้เป็นคุณพ่ออายุ41ปีฮะเป็นคนฝึกฝนให้ฮะเป็นโค้ชฮะเป็นโค้ช
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งนายสมพรสำโรงเนี่ยครับเคยเป็นนักมวยเก่าแต่จำต้องเลิกอาชีพนี้เพราะว่าอายุมากแล้วครับไม่สามารถขึ้นชกได้ตนและครอบครัวจึงได้ย้ายถิ่นฐานและเปลี่ยนมาทำมาหากินด้านอื่นครับแต่เนื่องจากร่างกายที่บอบช้ำจากการชกมวยเนี่ยทำให้ไม่สามารถทำงานหนักได้ครับอีกทั้งภรรยาและแม่ยายก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับ
อ๋อ ค่ะ
ป่วยเป็นโรคความดันและเบาหวานขอให้หายวันหายคืนนะครับสุขภาพแข็งแรงโดยไวพร้อมด้วยภาระเลี้ยงดูลูกอีก3คนคือเด็กชายทั้ง2คนและลูกสาวคนเล็กนะครับเด็กหญิงชวีวันอายุ3ขวบ
ค่ะ
แม่ภาระเยอะแบบนี้ทำให้ฐานะเนี่ยค่อนข้างการเงินค่อนข้างขัดสนนิดนึงนะฮะ
ค่ะ
อ่ะแต่ครับแต่ ในวิกฤตย่อมมีโอกาสดีๆเสมอนะครับ
อืม
ดูโอกาสของเขานะฮะ บุตรชายทั้งสองชอบชกมวยไทยผู้เป็นพ่อจึงสอนวิชาหมัดมวยให้เหมือนในหนังเลย
อืมถ่ายทอดวิชาให้อย่างงี้
ถูกต้องครับ
ค่ะ
โดยทุกๆวันหลังจากรับลูกกลับจากโรงเรียนนะครับก็จะให้ลูกเนี่ยแทนที่จะเหมือนลูกคนอื่นคือเดินกลับบ้าน
ค่ะ
แต่สองคนนี้เนี่ยเริ่มฝึกตั้งแต่ก้าวแรกออกจากโรงเรียนเลย
ฝึกยังไง
คือวิ่งกลับบ้านครับด้วยระยะทางประมาณ7
ค่ะ
กิโลเมตรเมื่อถึงบ้านก็จะลงนวมซ้อมเตะกระสอบทรายจากนั้นก็ให้วิ่งต่อไปยังค่ายมวยประมาณ300 เมตรตอนแรกครับผู้เป็นพ่อเนี่ยตั้งใจสอนมวยแก่ลูกไว้เพียงแค่ป้องกันตัวเท่านั้นไม่อยากให้ขึ้นชกเพราะว่ากลัวลูกจะเจ็บตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่บุตรชายทั้งสองครับอยากขึ้นชกครับ
โอ้โฮ
เอาละสิครับ
ทำยังไงทีนี้
ตนจึงให้ลองปรากฏว่าทั้งสองคนมีฝีมือและหน่วยก้านที่ดีฮะได้สายเลือดพ่อมาเต็มๆทางครูมวยจึงได้หาเวทีให้ขึ้นชกมาตลอดหลายปีนะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าโอ้โห
นั่นเองนะคะ
ได้ฉายามาด้วยนะฮะ
มีฉายา
แสดงว่ามีฝีไม้ลายมือดีนะฮะ
ค่ะ
ให้ชื่อว่ารถเดือดและรถด่วนสิทธิพรพยัคฆ์โอ้โห
โอ้โฮ เป็นฉายาที่แบบว่านะฟังแล้วแบบ
สุดยอดอะ ฟังปั๊บจำได้ปุ๊บ
ค่ะ
อยากให้น้องเนี่ยแบบได้เป็นนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกเลยนะฮะ รายได้เริ่มแรกได้ค่าชกคนละ300 บาทครับจนปัจจุบันชกมาแล้วคนละร่วม100ไฟ
โอ้โฮเป็นร้อย
300 คูณ 100ไฟเข้าไปเป็นหมื่น
มีอัปค่าตัวไหมคะ
ก็ผมว่าต้องได้ดิ
อา
ซึ่งตอนนี้นะฮะได้ค่าตัวอยู่ที่คนละ 2,000 บาทครับ
โอ้โฮนะคะ
เมื่อได้รับเงินมานะครับไม่ว่าจะได้มาเท่าไหร่ก็ตามแต่นะฮะสองพี่น้องจะนำเงินทั้งหมดมามอบให้กับนางรำไพสำโรงผู้เป็นแม่
อ
เพื่อให้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวและหวังให้ฐานะครอบครัวที่กำลังลำบากได้มีความเป็นอยู่ที่สบายขึ้นนอกจากนี้ได้ยังตะเวนชกมวยตามสถานที่ท่องเที่ยวที่พัทยาเพื่อชกกับชาวต่างชาติเป็นการชกโชว์นะฮะ
ืม ค่ะ
จนเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ได้รับทิปจากการชกเนี่ยเป็นจำนวนมากกว่าการชกทั่วไปนะฮะเพราะว่าเป็นมวยเด็กนะฮะแม่
นั่นเอง
น้องครับ น้องเป็นลูกกตัญญูพี่มั่นใจครับวันนี้จำไว้เลยนะฮะฉายาเขาคือ
ค่ะ
รถเดือดแล้วก็รถด่วนสิทธิพรพยัคฆ์
อืม
ดังแน่นอน
นะฟันธงเลยนะคะ
ฟันธงนะฮะ
รอดูอนาคตเลย
เอาละครับมาดูนะฮะเรื่องราวต่อไปนะฮะ
ข่าวนี้นะคะเป็นพลทหารค่ะพี่เก่งนะคะขอบคุณข่าวจาก
ครับ
Daily News ด้วยนะคะชื่นชมพลทหารมุดท่อช่วยลูกหมาค่ะ
ฮะ
นะคะ
พลทหารมุดท่อ
ใช่แล้ว
ช่วยคุณลูกหมา
ดูสภาพสิ
ครับ
นะคะโลกโซเชียลนะคะแห่ชื่นชมคลิปพลทหารใจหล่อค่ะมุดท่อระบายน้ำยาวกว่า100 เมตรในค่ายทหารพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะเพื่อเข้าไปช่วยชีวิตลูกหมาไม่ให้ถูกน้ำท่วมตายค่ะ
ครับ
นะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งเดี๋ยวนี้มีการแชร์คลิปวิดีโอต่างๆกันเยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะก็มีการโพสต์คลิป ที่พลทหาร 3 นายค่ะไปช่วยเหลือลูกสุนัขนะคะโดยคลิปอันนี้เนี่ยถูกนำมาเผยแพร่ผ่านทางเพจ Facebook ชื่อดัง You Like คลิปเด็ดนะคะแนะนำโดยคุณวันชนะนะคะ
ครับ
ถ้าอ่านผิดขอประทานอภัยด้วยนะคะพุ่งหนองนะคะทั้งนี้เนี่ยคลิปอันนี้เนี่ยเป็นภาพของพลทหาร
อืม
3 นายกำลังช่วยเหลือลูกสุนัขพันทางค่ะที่แม่สุนัขเนี่ยแอบไปคลอดทิ้งไว้ในท่อน้ำทิ้ง
ครับ
ค่ายทหารพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีโดยพลทหาร1นายยอมเสี่ยงชีวิตมุดเข้าไปในท่อระบายน้ำเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งมีความยาวกว่า 100 เมตรนะคะเพื่อไปช่วยเหลือลูกสุนัขออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะก่อนที่จะถูกน้ำฝนที่ตกค้างเนี่ยท่วมตายทั้งหมดเลย
อื้อฮือ
ซึ่งภายหลังที่คลิปอันนี้ถูกเผยแพร่ออกไปเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายเป็นในวงกว้างเลยนะคะส่วนใหญ่ค่ะชื่นชมพลทหารที่ยอมเสี่ยงเข้าไปในท่อเพียงลำพัง
ครับ อื้อฮือ
นะคะโดยไม่หวั่นเกรงว่าจะมีสัตว์มีพิษหรือว่าอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันต่างๆเกิดขึ้นหวังแค่อยากจะเข้าไปช่วยเหลือลูกสุนัขดังกล่าวแค่นั้นเอง
ครับ กลิ่นเหม็น
ใช่
สัตว์ร้าย
ค่ะ
นะเกิดงูเนี่ยเลื้อยขดอยู่ในท่อระบายน้ำ ทหารก็คลานไปเจองูฉกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้อันตรายมากมาย108,000ประการแต่ว่าไปช่วยชีวิตลูกสุนัขนะครับแม่เขาก็ได้รับการชื่นชมนะครับเป็นคนดีเสียสละครับสมแล้วที่เป็นทหารนะครับ
ค่ะ อันตราย ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นะคะขอยกย่องเลยนะคะ
ไปดูความดีต่อไปนะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬฮะจังหวัดหนองใหม่จัดงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่
ค่ะ
64 ประจำปี 57 ณ โรงเรียนอนุบาลศรีวิไลอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับ น่าสนใจนะครับ งานนี้เปิดเวทีให้เด็กได้แสดงออกตามความสามารถของตนเองอย่างอิสระและก็สร้างสรรค์เลยนะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์รวมทั้งการใช้กิจกรรมเป็นสื่อเพื่อการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมเสริมสร้างวิถีประชาธิปไตยและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรนะครับแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันจากภัยยาเสพติดด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะถือเป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะ
ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬครับท่านนำพรพินสานะครับก็กล่าวว่าการจัดงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ครูนักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะทางด้านวิชาการวิชาชีพดนตรีนาฏศิลป์ศิลปะเห็นคุณค่าและเกิดความภาคภูมิใจในความเป็นไทยรักและก็หวงแหนในมรดกด้านวัฒนธรรมของไทยนะครับงานนี้ครับเขาเปิดเวทีสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆได้แสดงออกกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
นะฮะถือว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จนะครับก็มีท่านผู้บริหารสถานศึกษาครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนนะครับมาร่วมกิจกรรมฮะจำนวนสูงถึง
โอ้โห
1,050 คน
โอ้
มีโรงเรียนเข้าร่วมจำนวน 237 โรงเรียน
ค่ะโอ้โหเยอะมากๆเลย
นะครับ เป็นโรงเรียนที่สังกัดสพฐนะฮะ214 โรงเรียน โรงเรียนเอกชนในสังกัดจำนวน 18 โรงเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 3 โรงเรียน และโรงเรียนในสังกัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นอีก 2 โรงเรียน
ค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้นะประสบความสำเร็จนะครับก็ เรียกว่า เป็นอีกงานดีที่ได้ประโยชน์ทั้งนะฮะทางด้านของครูบาอาจารย์ แล้วก็นักเรียนแล้วก็รวมถึงผู้ปกครองด้วยนะครับแหมก็ขอชื่นชมนะฮะจัดงานดีนะครับ
ค่ะ นะคะ มาที่ข่าวความดีต่อไปบ้างนะคะคุณผู้ชมคะเราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่าพี่เก่งคะมาที่เรื่องราวของกระดานข่าวความดีกันบ้างดีกว่าค่ะมาดูข่าวนี้เลยนะคะบนกระดานข่าวความดีของเรามณฑลผุดงานลดโลกร้อนอบรมศิลปะเพื่อสิ่งแวดล้อมค่ะซึ่งงานนี้นะคะอุทยานการเรียนรู้สมุทรสาครหรือว่า SK Park นายมณฑลไกรวัฒนุสรณ์นะคะนายกอบจ.สมุทรสาครค่ะเป็นประธานเปิดกิจกรรมอบรมศิลปะเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน Art Go Green ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะภายใต้การนำของดร.ปุณรัตน์พิชยไพบูลย์นะคะอาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปะศึกษาภาควิชาศิลปะดนตรีและนาฏศิลป์ศึกษาคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองซึ่งก็ร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครค่ะการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะเขามีการนำน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยาจำนวน 50 คนนะคะเข้ามารับการอบรมความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาวะโลกร้อนการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนสิ่งแวดล้อมในกรณีของเปลือกหอยแมลงภู่เนี่ยนะคะแล้วก็มีการจัดนิทรรศการผลงานศิลปะเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนด้วยซึ่งต้องการให้น้องๆที่อยู่ในพื้นที่ติดชายทะเลเนี่ยได้นำความรู้ที่ได้จากคณาจารย์และก็นิสิตบัณฑิตศึกษาไปปรับใช้ในวิชาการเรียนการสอนภายในโรงเรียนค่ะ ด้านของดร.ปุณรัตน์นะคะท่านกล่าวว่ากิจกรรมอันนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่อต้องการขยายผลในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนซึ่งการเลี้ยงหอยก็เป็นส่วนช่วยในการลดโลกร้อนได้ด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งหอยเนี่ยเป็นสัตว์ที่นำคาร์บอนในท้องทะเลไปเก็บไว้ที่เปลือกถึง10%ของน้ำหนักเปลือกเลยค่ะโดยประเทศไทยเนี่ยนะคะมีการเพาะเลี้ยงหอยแมลงภู่ในแต่ละปีจำนวนมากเลยทำให้มีปริมาณขยะเปลือกหอยถึง 50,000 ตันเลยนะคะ การกำจัดเปลือกหอยที่ถูกต้องก็คือการนำกลับไปสู่ท้องทะเลเพื่อให้กระบวนการในท้องทะเลเป็นตัวกำจัดและก็บำบัดซึ่งจะก่อให้เกิดชายหาดที่งดงามตามมานั่นเองมนุษย์ก็ไม่ควรนำเปลือกหอยไปฝังกลบตามพื้นดินด้วยนะคะซึ่งเป็นการสร้างมลพิษค่ะแล้วก็เปลือกหอยเหล่านี้เนี่ยก็จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาสู่ชั้นบรรยากาศด้วยพอถูกกัดกร่อนต่างๆจากกรดเนี่ยนะคะก็จะแปรรูปเป็นขยะเปลือกหอย ซึ่งเป็นเกล็ดเป็นประกายมุกก็จะช่วยลดปริมาณขยะลงได้ด้วย แล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับการที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเลือกจังหวัดสมุทรสาครเป็นพื้นที่จัดกิจกรรมแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าจังหวัดสมุทรสาครมีพื้นที่การเลี้ยงหอยแมลงภู่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย ซึ่งทำให้มีขยะจากเปลือกหอยเป็นจำนวนมากเลยค่ะ แล้วก็กิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการปลูกฝังให้เยาวชน รู้จักวิธีการนำขยะจากเปลือกหอยแมลงภู่เนี่ยมาแปรรูปนะคะ ก็จะช่วยลดปริมาณขยะลงได้
ครับ
แล้วก็เป็นการกำจัดขยะเปลือกหอยอย่างถูกวิธีด้วยค่ะ
พี่เก่งยอมรับนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างขยะเปลือกหอยจากหอยแมลงภู่นะครับเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานหอยแมลงภู่มากเลยนะครับ
และกำจัดถูกวิธีหรือเปล่าตรงนี้
กำจัดโดยการใส่ถุงแล้วก็ใส่ในถังขยะครับนะฮะ
<laughs> ไปแปรรูปเป็นศิลปะได้นะคะ
จะไปท้องทะเลแถวนั้นก็ไม่ไหวจริงๆนะครับเอาละครับ
<laughs> ค่ะ
มาดูความดีต่อไปนะครับมาที่ข่าวนี้เลยนะครับ หัวข้อข่าวบอกว่าเปิดตาสว่างพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้ สารงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในการให้ความช่วยเหลือเรื่องสายตาแก่ผู้ประสบปัญหาและผู้สูญเสียสายตาในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับให้มีสุขภาพตาที่ดีขึ้น กรมราชองครักษ์ได้จับมือร่วมกับแว่นท็อปเจริญครับ
ค่ะ
จัดโครงการแว่นตาเพื่อพี่น้อง3จังหวัดชายแดนใต้เดินหน้าลงพื้นที่ตรวจวัดสายตาประกอบแว่นใหม่ให้กับประชาชนใน3จังหวัดชายแดนใต้ ทางด้านพลเอกณพลบุญทัพรองสมุหราชองครักษ์ประธานคณะทำงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเผยว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระองค์ทรงมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการเพื่อช่วยเหลือพี่น้อง3จังหวัดภาคใต้นะครับ รวมทั้งบางอำเภอในจังหวัดสงขลาก็คืออำเภอเพทาย
อืม ค่ะ
อำเภอนาทวีอำเภอจะนะและก็อำเภอสะบ้าย้อย
ค่ะ
ซึ่งประชาชนประสบปัญหาความรุนแรงรวมทั้งการเดินทางที่ยากลำบากโครงการนี้ก็ได้รับอำนวยความสะดวกในการบริการนะครับด้านสายตารวมทั้งยังสร้างขวัญกำลังใจว่า พวกเราคนไทยไม่ทิ้งกันด้วยนะครับโดยได้รับการสนับสนุนโครงการจากบริษัทแว่นตาท็อปเจริญโดยนายนพศักดิ์ตรีพรชัยศักดิ์ผู้บริหารกล่าวว่าทางเราจะนำผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาและเครื่องมือที่ทันสมัยลงพื้นที่ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นใหม่พร้อมตรวจอาการบาดเจ็บนะฮะอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับโรคตาให้กับพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับได้แก่ยะลานาราธิวาสและก็ปัตตานีอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆเดือนนะครับ
โอ้ลงไปทุกเดือนเลย
ทุกเดือนตลอดระยะเวลา5ปีตั้งแต่ปีนี้ซึ่งตั้งเป้าให้บริการประชาชนทั้งสิ้น 10,000 คน
โอ้โห ถือว่าครอบคลุมเลยนะคะ
อีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับเพื่อรณรงค์จัดหาทุนสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยแพทย์จักษุศัลยกรรมสภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับสภากาชาดไทยก็ได้จับมือกับ Big Camera ครับ
ค่ะ
Big Camera นี่เรื่องอะไรฮะกล้อง
เป็นเรื่องกล้องค่ะ
ถูกต้องแล้วครับทำโครงการเปิดตาดีสู่สังคมไทยปี 3 ครับภายใต้แนวคิดความรักทำให้ตาสว่างปกติเคยได้ยินความรักทำให้ตาบอด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่งนายแผนวรรณเมธีเลขาธิการสภากาชาดไทยฮะท่านกล่าวว่าโครงการรถจักษุศัลยกรรมเคลื่อนที่สภากาชาดไทยเนี่ยก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี
อ
38 โดยืเป็นหน่วยแพทย์พระราชทานที่เน้นการรักษาในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้สูงอายุที่ยากไร้
ม ค่ะ
และด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารที่มีปัญหาโรคตาอาทิโรคต้อกระจก
ค่ะ
ต้อหินต้อเนื้อ
อืม
โรคตาอื่นๆมากมายครับที่ผ่านมาได้รักษาผู้ป่วยมากว่า
ค่ะ กี่คน
150,000 ราย
โอ้โฮเยอะมากๆเลย
สุดยอดและผ่าตัดรักษาผู้ป่วยยากไร้มาแล้วกว่า 40,000 ราย
โอ้โฮ
ซึ่งได้รับการสนับสนุนด้านเงินทุนจาก Big Camera นะครับโดย
อืมค่ะ
คุณชาญเทียนกาญจนวงศ์ผู้บริหารได้จัดทำนิทรรศการภาพถ่ายชุดเพราะความรักทำให้ตาสว่างร่วมกับสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และก็ photobook ฉบับพิเศษโดยช่างภาพระดับแนวหน้าของเมืองไทยผลิตออกมาเพียง 999 เล่มออกมาจำหน่ายนะครับรวมทั้งยังมีการจัดทำของที่ระลึกได้แก่เสื้อยืดตุ๊กตาหมีซึ่งหาซื้อได้ตามร้าน Big Camera ทั้ง 220 สาขาทั่วประเทศแล้วก็จัดกิจกรรมพิเศษตลอดทั้งปีนะฮะไปจนถึง
ค่ะ
1 กรกฎาคมปี 2558
โอ้โฮถึงปีหน้านู่นเลยเหรอคะ
โครงการนี้เราต้องติดต่อนะต้องเชื้อเชิญนะครับมาประชาสัมพันธ์กันเต็มรูปแบบผ่านสถานีนี้นะครับเอาละครับเรื่องราวดีๆตรงนี้นะครับเราก็นำเสนอกันนะฮะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าท่านมีเรื่องดีมีข่าวดีมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นจากการที่ทำความดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งมาเลยฮะ
ค่ะจะส่งมานะคะเป็นเรื่องราวของบุคคลหรือว่าเป็นคลิปต่างๆนะคะก็สามารถส่งเข้ามาได้ทางหน้าเพจของเรานะคะ Facebook เป็นหน้าเพจ Hero Channel TV นะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะติดต่อกันได้ทางนั้นด้วยเนาะพี่เก่งเนาะจะเป็นชื่อบุคคลเบอร์ติดต่อหรือว่าไปพบเห็นใครที่ทำความดีนะคะก็ส่งเข้ามาได้ค่ะ
ครับผมนะฮะเราไปเที่ยวกันที่หน้า Facebook กันสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวนี้ใครๆก็ใช้ Facebook นะครับพูดถึง Facebook ของเรานะครับหาง่ายครับนะฮะ หาเจอง่ายนะครับพี่เก่งก็เป็นแอดมินด้วยนะครับทุกคนทุกท่านก็เป็นแอดมินนะฮะทีมผู้ประกาศทีมงานทั้งเบื้องหน้าทั้งเบื้องหลังครับทุกคนเป็นแอดมินนะครับแต่รู้สึกว่าเน็ตจะช้าไปนิดนึงนะฮะเอาเป็นว่าถ้าหากว่าคุณเล่น
ค่ะ อา นะคะ
Facebook นะครับพิมพ์คำว่า Hero Channel TV นะฮะเจอแน่นอนนะครับ
ค่ะ ใช่
Hero Channel TV นะครับเรื่องราวดีๆต้องช่วยกันหาครับถ้าหากว่าท่านมีเรื่องดีนะครับนึกถึงเราส่งมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่องทางที่อยู่ที่ปรากฏหน้าจอ หรือว่าทางแฟนเพจพิมพ์ Hero Channel นะครับส่งกันมาเยอะๆนะครับเพราะว่าความดีเนี่ยยิ่งได้บอกต่อนะยิ่งได้บุญได้กุศลร่วมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะนะคะหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็สามารถที่จะตัดข่าวเล่าความดีอย่างที่เราเอามาแปะบนกระดานข่าวความดีแบบนี้นะคะส่งมาหาเราได้เลยตามที่อยู่ด้านล่างเราไม่เกี่ยงเลยนะคะรับทุกความดีเลย
ครับ ครับผม
จะเป็นหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นหรือว่าส่วนกลางนิตยสารก็ได้เช่นกัน
ครับ นะครับเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของเรานะครับกับสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel ในรายการนี้ครับข่าวความดี
ค่ะ Hero Channel ค่ะ ข่าวความด
ี